เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับ ลาวพัฒนานะครับเพื่อนๆเนาะที่เพื่อนๆเพิ่นถามมานะครับเพราะว่าเลขของเฮานะครับผมเข้าทุกงวดนะครับเนาะก็คือนะครับผมเลขเข้าใส่เลขทั้งหมด4สูตรนะครับเนาะใส่เลขทั้งหมด4สูตรตัวนี้นะครับเนาะนะครับสูตรที่1ที่2ที่3ที่4ประมวลผลออกมาแล้วสิเป็นแบบนี้นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะก็ได้งวดวันที่17นะครับ17พฤศจิกายนเนาะวันศุกร์นะครับเนาะก็ให้วิ่งหานะครับเนาะแล้วก็ไปที่6คู่นี้เขาไปที่คู่หาซีเขาล่างนะครับเลขออก54นะครับ54ล่างออก54บนออก473นะครับเนาะนะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับในงวดวันที่20ธันวาคมนะครับวันจันทร์เนาะเดี๋ยวแอดสิลงให้ตอนเที่ยงของวันที่20เด้อนะครับเนาะวันที่20ธันวาคมตอนเที่ยงนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปเต็มๆเลยครับคือ54เข้าล่างนะครับเนาะนะครับแล้วก็วิ่ง5เข้า5อีกนะครับเนาะ นะครับ